เรียกได้ว่าวันนี้นะครับบรรยากาศเดิมๆเริ่มกลับมาแล้วจริงๆนะครับ FC แฟนคลับเนี่ยก็ปลื้มใจเลยครับทุกคนวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับปรากฏตัวที่หน้าศาลากลางจังหวัดนครพนมนะครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เป็นงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมนะครับ FC แฟนคลับมาให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเยอะมากๆครับทุกคนวันนี้โอ้โหไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ต่างๆ FC ครับที่นำรางวัลน้ำใจมาให้น้องเนี่ยเต็มไม้เต็มมือกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน และมีอยู่ภาพหนึ่งที่ FC แฟนคลับเนี่ยส่งตรงมาถึงอิ่มเยอะมากๆครับ เป็นภาพที่คุณยายท่านหนึ่งครับนั่งวีลแชร์มาเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็นอบน้อมมากๆครับทุกคนนั่งไปคุยกับคุณยายอย่างเป็นกันเองนะครับนับว่าเป็นปรากฏการณ์ครับทุกคนที่ผู้สูงวัยไปชมหมอลำจริงๆครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสร้างปรากฏการณ์มาหลายต่อหลายสิ่งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์คายอ้อที่เข้าโรงภาพยนตร์ครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่นี่นะครับทุกคนที่ไปสร้างปรากฏการณ์ในโรงภาพยนตร์ จนทำให้ภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยเกือบจะแตะไปถึง 100 ล้านกันเลยทีเดียวครับทุกคน และหน้าเวทีหมอลำก็เช่นเดียวกันครับ FC แฟนคลับสูงวัยครับทุกคนรวมถึงวัยกลางคนวัยเด็กเล็กต่างๆ ที่ต่างก็เป็น FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าเป็นลูกสาวแห่งชาติ และเป็นขวัญใจมหาชนตัวจริงนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนทำไมดึงดูดผู้ชมได้เยอะขนาดนี้ทำไม FC แฟนคลับน้องถึงมีทุกเพศทุกวัยขนาดนี้อุ้มมองว่าด้วย story เรื่องราวของน้องที่สู้ชีวิตนะครับด้วยกระแสปากต่อปากครับทุกคนสำหรับศิลปินคนนี้ ก็เลยทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะทุกคนผู้สูงวัยต่างๆ อยากจะมาชมตัวจริงอิ๋งเพชรบ้านแพง อยากจะมาขอจับมือมาขอถ่ายรูป แล้วก็นำรางวัลน้ำใจมาให้ครับทุกคนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับจนวันนี้ทางด้านพ่อต้นวิมลชัยครับได้ลงทั้งรูปนะครับได้ลงทั้งคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลงโซเชียลแบบรัวๆพร้อมเขียนข้อความเอาไว้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาถึงเนี่ยเหล่าบรรดา FC แฟนคลับก็เข้ามาขอถ่ายรูปกันอย่างถล่มทลาย พร้อมได้รับรางวัลน้ำใจล้นมือกันเลยทีเดียวครับนี่คือข้อความครับที่พ่อต้นวิมลชัยได้ลงเอาไว้รวมถึงพ่อยงยุทธเช่นเดียวกันครับพ่อยุทธก็สะอื้นสะออนในตัวลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันนี้นะครับพ่อยุทธก็ได้ลงรูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบรัวๆเลยว่าอุ๋งอิ๋งมาถึงงาน FC แฟนคลับพ่อแม่ๆเนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างถล่มทลายเลยทีเดียวครับทุกคนแน่นอนว่านานๆทีจะไปจังหวัดนครพนมใช่ไหมครับก็เป็นกลายเป็นว่าวันนี้แตกตื่นกันไปครับทุกคนสำหรับ FC แฟนคลับที่เข้ามาเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันอย่างถล่มทลาย เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆ แล้วก็ภาพเดิมๆเริ่มกลับมาแล้วจริงๆนะครับหลายคนบอกว่าคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคนหลังจากที่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยก็ on tour กันมากรุงเทพมหานครใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ลงไปที่ต่างจังหวัดเป็นสัดส่วนใหญ่ไปในโซนอีสานนะครับทุกคนวันที่ 3นะทุกคนวันนี้อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนครพนมต่อมานะครับก็เป็นคิวงานวันที่
และ
7 ตุลาคมครับน้องต้องไปแสดงที่โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิเศษอำนวยศิลป์ถนนข้าวเม่าริมโขงจังหวัดบึงกาฬนะครับวันที่ 8ครับทุกคนอุ๋งอิงว่าง 1 วันเนาะเพราะว่าเป็นคิวงานของนางเอกอ๋อมแอมละไมแสงทองเพชรบ้านแพงครับหลังจากนั้นนะครับคิวงานก็คือยาวเหยียดไปถึงวันที่
และ
31 กันเลยทีเดียวครับติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆได้ที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับวันนี้ทุกคนจะสังเกตได้ว่าทำไม FC แฟนคลับเวลาที่เจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องมีน้ำตาด้วยเนาะเชื่อว่าทุกคนมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วครับทุกคนซึ่งน้องเป็นไอดอลของทุกๆเพศทุกๆวัยจริงๆนะครับในการสู้ชีวิตครับเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะทุกคนมี story เรื่องราวที่สู้ชีวิตมากๆสร้างบ้านให้กับครอบครัวได้ซื้อรถให้กับครอบครัวได้ด้วยวัยเพียง 19 ปีนะครับแล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นทุ่มเทกับทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆครับทุกคนนี่แหละคือไอดอลของคนสู้ชีวิตตัวจริงนะครับก็เลยทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับได้เจอตัวจริงน้องแล้วเนี่ยถึงกับร้องไห้เลยทีเดียวนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะทุกคนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลครับทุกคนเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งแรกถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่น้ำตาไหลกันเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะอะไรเพราะว่าทางด้านเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลเนาะท่านอาจจะไม่ได้มีเวลาว่างไปชมหมอรำเหมือนพวกเราครับทุกคนทีนี้พอได้ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาตลอดนะครับติดตาม story เรื่องราวของน้องมาตลอดพอเจอตัวจริงแล้วเนี่ยครับทุกคนเหมือนเราเจอศิลปินที่เราชื่นชอบมากๆเลยครับก็เลยทำให้กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ดีใจร้องไห้กันเลยทีเดียวครับอีกด้วยบางคนเนาะก็อาจจะสงสารน้องในเรื่องของ story เรื่องราวครอบครัวของน้องในการสู้ชีวิตของน้องก็เลยทำให้นึกถึงแล้วกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงๆครับทุกคนนี่แหละคือเรื่องราวของน้องครับทุกคนก็ขอให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพ่อโจงานเข้าแบบรัวๆเลยทีเดียวครับวันนี้ทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนี่ยอย่างที่ทุกคนได้เห็นเนาะข่าวก่อนหน้านี้อิมได้มีโอกาสนำเสนอไปนะครับพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยก็ได้มีการลงรูปบ้านหลังเก่าที่น้องเคยอาศัยอยู่ครับทุกคนก็เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำดีๆว่าครอบครัวนี้เนี่ยเขาสู้ชีวิตมาแค่ไหนนะทุกคนทำให้เป็นความทรงจำดีๆที่ FC แฟนคลับบางคนบอกว่าได้ย้อนกลับไปดูแล้วเนี่ยก็นึกถึงคำพูดของน้องว่าหลาจะพาพ่อโจดังขึ้นหลาจะพาพ่อโจจับเงินร้อยล้านพันล้านและทุกวันนี้ก็เป็นความจริงแล้วทุกคนทุกวันนี้หนังคายอ้อก็แตะไปถึงเกือบ100 ล้านแล้วครับทุกคนก็เหมือนคำพูดที่น้องเคยพูดเอาไว้จริงๆนะครับและคำพูดของพ่อโจเองก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะทุกคนบอกว่าหลับตาลงเนี่ยเห็นแต่บ้านเห็นแต่รถอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและทุกวันนี้น้องก็มีสิ่งนั้นให้กับครอบครัวจริงๆนะครับวันนี้ก็เป็นภาพประทับใจหลายภาพเลยครับทุกคนที่เกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดนครพนมเนาะก็นำมาฝาก FC แฟนคลับทุกคนกันแล้วกันครับมีคุณยายท่านหนึ่งนั่นแหละครับทุกคนนั่งวีลแชร์มาแล้วก็มาเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นภาพที่ประทับใจมากๆและน้องก็นอบน้อมมากๆจริงๆครับทุกคนเวลาที่เจอผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ครับน้องพูดเอาไว้เสมอว่า FC แฟนคลับเนี่ยจะมาถ่ายรูปกับหลาไม่ต้องมีเงินก็ได้เนาะหลาไม่ได้หน้าเงินขนาดนั้นอุ๋งอิ๋งพร้อมอ้าแขนต้อนรับ FC แฟนคลับทุกคนจริงๆครับทุกคนวันนี้เราได้เห็น FC แฟนคลับเหมือนมาต้อนรับน้องก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆจริงๆนะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องมารอติดตามกันครับทุกคนความเคลื่อนไหวที่งานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมนะครับว่าน้องจะปรากฏตัวในชุดไหนมาในลุคอะไรครับตื่นเต้นแทน FC แฟนคลับที่จังหวัดนครพนมจริงๆนะครับวันนี้ใครที่ได้ไปชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับก็อย่าลืมเล่าสู่กันฟังครับทุกคนส่งรูปมาฝากกันแบบรัวๆเลยนะวันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่ แล้วก็ชมฟรีด้วยใช่ไหมครับทุกคนใครที่ไปร่วมงานนะครับอย่าลืมเก็บภาพบรรยากาศมาฝากด้วยกันแล้วกันครับทุกคนเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จวันนี้เพจของพ่อโจครับก็ลงรูปลูกสาวแบบรัวๆเลยทั้งรูปทั้งคลิปเลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็เข้าไปติดตามกันได้ครับพ่อโจก็สะอื้นสะออนลูกสาวครับทุกคนวันนี้ก็ได้โพสต์รูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพร้อมเขียนข้อความเอาไว้บอกว่าคักนอเพลินนะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมนั่นเองครับน้องก็สามารถดึงดูดคนเนาะเข้ามาร่วมงานเข้ามาทำบุญกันได้เยอะเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเพราะว่า FC แฟนคลับเหนียวแน่นในทุกๆจังหวัดจริงๆครับทุกคนพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าน้องโด่งดังไปทั่วประเทศจริงๆเนาะทุกคนมากรุงเทพมหานครนะครับ FC แฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจทุกที่รวมถึงไปทางโซนอีสานครับทุกคน FC แฟนคลับเนี่ยก็ตามไปให้กำลังใจกันอย่างถล่มทลายเลยครับทุกคนและภาคใต้ตอนนี้ยังไม่ได้ไปสักทีหนึ่งพ่อโจบอกว่าถ้าคายอ้อ2เนี่ยครับทุกคนได้มีการ on tour เป็นรถโชว์อีกก็อาจจะไปภาคใต้นะทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันครับสำหรับพี่น้องชาวภาคใต้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนได้กันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิมข่าวกระแสด้วยนะครับ